สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้โรมิโอมาขายเสื้อผ้าตลาดนัดชอนไพเพื่อนครับ มาช่วยอุดหนุนโรมิโอหน่อยครับ ใจโรมิโอจะขาดแล้วครับเพื่อนๆครับ ใจจะขาดแล้วครับ ใจฉันจะขาดแล้วเด้อสาวสตอเบอรี่ สวยขยี้ใจฉัน เธอเรียนจบปริญญาตรี เธอไม่ต่อปริญญาโท เธอไม่มีทุนการศึกษา พ่อแม่ไม่ได้ทำงาน ไม่มีเงินส่งเธอเรียน ปริญญาโท เธอสวย เธอน่ารัก หัวใจเธอเป็นชาย ร่างกายเธอเป็นหญิง เป็นสุภาพสตรีสาวเพศสอง สวยปานนางฟ้า มามองเครื่องบิน อยากให้เธอตกสวรรค์ลงมา ให้ฉันได้ชื่นชม ความสวยงามของนางสาวสตอเบอรี่ สวยขยี้ใจฉัน ใจฉันจะขาดแล้วเดิม ใจฉันจะละลายกับความสวยของเธอ แล้วเด้อแล้วเด้อโอ้ย ฉันหลงรักเธอแล้วสาวสตอเบอรี่ หัวใจฉันดวงนี้ยินดีให้เธอยึดครอง ฉันก็อยากจะของแขนได้เธอมาเป็นแฟน ฉันก็อยากสวมแหวนได้เธอมาเป็นภรรยา โอ้ย ฉันก็อยากผูกแขนได้เธอมาเป็นแม่ของลูกชายฉัน สาวสตอเบอรี่ สวยขยี้ใจฉัน ใจฉันจะขาดแล้วเด้อ ใจฉันจะละลายกับความสวยของเธอ แล้วเด้อแล้วเด้อ โอ้ย ฉันหลงรักเธอแล้วสาวสตอเบอรี่ หัวใจฉันดวงนี้ยินดีให้เธอยึดครอง ฉันก็อยากของแขนได้เธอมาเป็นแฟน ฉันก็อยากผูกแขนได้เธอมาเป็นภรรยา โอ้ย ฉันก็อยากสวมแหวนได้เธอมาเป็นแม่ของลูกชายฉัน โอ้ย สาวสตอเบอรี่ สวยขยี้ใจฉัน บอกรักฉันแล้วก็ทิ้งฉันไป แบบว่าไม่มีเยื่อใย ไปควงชายคนใหม่มาขยี้ใจฉัน บอกรักฉันแล้วก็ทิ้งฉันไป ไปควงใจคนใหม่มาขยี้ใจฉัน ใจฉันจะขาดแล้วเด้อ วันนี้โรมิโอมาขายเสื้อผ้าตลาดนัดชอนไพเพื่อนครับ โรมิโอมาขายเสื้อผ้าตลาดนัดชอนไพเพื่อนครับ เพื่อนๆมาอุดหนุนบ้างก็ได้นะครับ เพื่อนครับมาอุดหนุนบ้างก็ได้นะครับ ตลาดนัดชอนไพเพื่อนครับ โรมิโอมาขายเสื้อผ้าตลาดนัดชอนไพเพื่อนครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนครับที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนครับโรมิโอคนเก่าคนเดิมครับ โรมิโอคนเก่าคนเดิมครับขายเสื้อผ้า ยืนหนึ่งตลาดนัดชอนไพครับเพื่อนครับ โรมิโอขายเสื้อผ้ายืนหนึ่งตลาดนัดชอนไพครับเสื้อเชิ้ต ใครสนใจจะแวะมาซื้อก็ได้นะครับเสื้อเชิ้ตสีดำ ออกงานบุญครับ ออกงานบุญต่างๆครับ ก็แวะมาชมกันได้นะครับตลาดนัดชอนไพครับโรมิโอยืนหนึ่งครับจันทร์พุธเสาร์ครับเพื่อนครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับเพื่อนครับขอบคุณนะครับ
ถูกสามตัวตรงเลยจะให้คืน